สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ส่งท้ายก่อนเข้านอนวันนี้นะคะค่ำวันพฤหัสนะคะ นี่ค่ะ ปลากระพงขาวนะคะหน่องก็ซื้อมาน่าจะเป็นเดือนละ ก็เดี๋ยวเราจะสไลด์เนื้อเขานะคะหน่องจะมาแนะนำเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะใครอยากกินข้าวต้มปลากระพงนะคะปลากระพงขาวนี่คืออร่อยสุดหน่องจะอันเนี้ยเวลาเราซื้อในตลาดเอเชียเราสั่งให้เขาทำความสะอาดเนาะ ตัดคีบนะคะล้างไส้ล้างพุงเรียบร้อยเลยนะคะหน่องก็ จะ เอาเนื้อเขาแล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงแบบ ใช้คำว่า น่าจะรวนเนาะแล้วก็ปรุง พริกไทยดำพริกไทยขาวแล้วก็ปรุงซอสปรุงรส เราจะทำแบบนี้นะ เอาไว้เพื่อที่จะเก็บไว้เป็น ข้าวต้มเวลาเรามีข้าวเย็นอะเราก็จะเอาข้าวเย็นอะทำเป็นข้าวต้มนะคะหน่องก็จะมีเนื้อปลาตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ต้นหอมใส่ขึ้นช่ายนะแต่ว่า คือ ก็จะต้องมีกระเทียมเจียวโรยประมาณนึงอะก็คือ ครบชุดนั่นแหละแต่ว่าเราต้องมีเนื้อปลาตัวนี้ให้พร้อม หน่องก็เดี๋ยวแล่เนื้อแล้วก็สไลด์นะคะ ก็จะรวนเอาไว้ อันนี้มีดแบบแกะกล่องใหม่เลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีดไม่คมเนี่ย มันจะได้เนื้อแบบ เนื้อมันจะไม่กริบมาเนาะ ขยับให้เพื่อนๆดู แล้วก็ ปลาเนี่ยมันคุ้มมากๆนะหน่องไปซื้อที่ตลาดเอเชียนะถ้าใครอยู่รัฐโคโลราโดนะเข้าไปที่ตลาดเกาหลีนะคะเป็นตลาดเอชมาร์ท ตรงสาขาใหญ่ตรงออโรรานะคะเขาจะแบบ มีปลามาหลายชนิดสดๆนะแต่หน่องก็จะเลือกกินปลากระพงปลากระพงขาวเนี่ยหน่องชอบมากแล้วมันก็ทำอาหารได้ ถูกปากเราอะนะโดยเฉพาะข้าวต้มเนี่ยหน่องชอบ นี่ค่ะได้เนื้อมาแล้ว เป็นแผ่นๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวไอ้ซากของ เจ้าก้างปลาหัวปลาหน่องจะเอาไปต้มซุปนะคะ นี่นะอ่ะ นี่แหละวิถีชีวิตในอเมริกา ในต่างประเทศ นะมันก็ต้องหาวิธีดิ้นรนการปรุงอาหารเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่า ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมเราก็จะไม่มีกินแบบที่เราอยากกินนั่นเองนะคะ อ่ะ ตัวนี้เขาจะติดก้างมานิดหน่อย เดี๋ยวน้องเลาะออก ก็ แหมอยู่มาเป็นเดือนเนื้อก็ยังโอเคอยู่นะ ยังไม่ถึงกับแย่ บางครั้งเนี่ยหน่องเคยแช่ <laughs> ปลา เอาไว้ เกิน <laughs> ครึ่งปีค่ะ มัน เนื้อมันจะเหมือนฟองน้ำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มันจะแบบ มันแย่มันยุ่ยไปหมดแล้วอะ ตอนนั้นรู้สึกว่าพอมันขนาดนั้นเราเลยเอามาทำรีบมาทำกินเนาะ ให้ ไม่ให้มันทิ้งเอาไว้นาน หน่องก็แล่ไม่ค่อยจะคล่องซะด้วย ไม่ชำนาญนั่นแหละว่าง่ายๆ แล้วก็ ปลาเขาก็ไม่ได้ตัวใหญ่เนื้อหนามาก อันนี้ตกประมาณตัวหนึ่งรู้สึก11หรือ12เหรียญเองค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ถือว่าแพงนะ นี่ค่ะได้แล้ว เนี่ยประมาณเนี้ย เนื้อมันยังติดติดอยู่บางทีหน่องก็จะไปปรุงรส ปรุงน้ำปลา แช่น้ำปลาแล้วทอด คือแบบ อร่อยมาก แงะกินแบบอย่างอร่อยเลยอะค่ะ คือสุดๆ ดูตัวนี้ ตัวนี้เนื้อ เยอะหน่อย ดูตัวโตนิดนึง เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ เขามาเรียบร้อยแบบว่าขอดเกล็ด ควักไส้พุงนะ ตัดคีบ ตัดหาง พร้อม อันนี้หน่องจะเตรียมไว้สำหรับอาหารสัปดาห์หน้าเวลาเราไปทำงานนะคะ ก็เราอยากกินข้าวต้มปลา นะคะ หรือว่าปลากระพงลวกจิ้ม ประมาณนั้นเราก็จะมีเมนูสลับสลับกันไปเพื่อที่จะ ให้สารอาหารในร่างกายครบถ้วนนะคะ เพราะว่า ทำงานใช้แรงงานเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆบอกเลยว่า เสียพลังงานเยอะมากในแต่ละวันนะ ฝั่งนี้เนื้อติดมากๆเลย เดี๋ยวเราสไลด์ แต่ถ้าใครไม่รวนไว้นะ พอหั่นสไลด์แบบนี้แล้วนะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ เราแพ็คไว้ตามมื้อที่เราจะกิน เราก็ตัดชิ้นเนื้อปลานะคะ สไลด์ หั่น เดี๋ยวน้องทำให้ดูนะคะ เราก็แพ็คใส่ถุงเอาไว้ เก็บไว้ตามที่เรา จะปรุงมื้อหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็เอาออกมาสำหรับมื้อหนึ่งที่เราจะปรุงอาหารกิน พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะหน่องจะได้หยุดติดกัน3วันเลยค่ะเราก็ ต้องเตรียม เราจะเคลียร์อาหารในตู้เย็นเนาะอย่างตรงเนี้ยพุงปลาอย่างเงี้ยมันก็จะหวานหวานนะคะถ้า เราตัดแล้วก็เอาไปทำ ห่อหมกก็จะนัวนะคะ ตรงเนื้อพุงปลา นี่นะเวลาถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่อยากจะ รวนเก็บไว้ก่อนเราจะสไลด์เนื้อนะคะ แล้วเราก็จะแพ็คใส่ถุงน่องจะสไลด์แบบนี้ค่ะ ประมาณเนื้อบางๆนะคะให้มันแบบ หั่นพอคำได้ ก็คือ จะก้อนหนาก็ได้แล้วแต่ใครชอบนะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แพ็คใส่ถุงพลาสติกเอาไว้เป็นมื้อมื้อหนึ่ง ก็เอามาทำกินอย่างเงี้ยได้เลยสะดวกมากๆ โอเค เดี๋ยวน้องไปเคลียร์ให้จบสิ้นแล้วจะได้รีบเข้านอน อีก20นาทีจะ5ทุ่มแล้ววันนี้ก็ทักทายเพื่อนมาหลายหลายคลิปวิดีโอแล้วนะก็เดี๋ยวหยุดสุดสัปดาห์เดี๋ยวน้องมี อะไรมาแชร์กันก็จะอัปโหลดกันอีกนะคะอัปเดตกันนะก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะใครอยู่ในอเมริกาแวะทักทายกันได้นะคะใครที่ชอบทำอาหารปรุงอาหารก็ แวะมาได้นะคะหน่องก็จะทำอย่างเงี้ยทำกินทำ ลงวิดีโอไปเรื่อยเปื่อยแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ลงอัตราส่วนอะไรมากมายเนาะเอาเป็นว่า ก็ทำกินแนะนำ เมนูอาหารประมาณนี้เนาะไม่ได้ทำแบบเมื่อก่อนหน่องลงสูตรลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าตอนนี้มันเวลามันไม่ได้นะก็ ไม่เน้นว่าจะต้องแบบ แจกสูตรหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้ามีเวลาจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะจัด ไปตามเรื่องตามราววันนี้ก็ เนี่ยแวะมา ก่อนเข้านอน <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ